เก็บใส่ ฮะ เก็บใส่สิดูอีหลาเก็บมองได้บอกแม่ดู เก็บดัก <laughs> เวทเนี้ยมันคือเก็บดัก เดี๋ยวนะอีหลากินยัง ใส่แม่ว่ากันนะแซ่บปะ ให้กินนะลูกสตรอเบอรี่บ่เล่นนะคะ เออไม่เล่นนะคะ ให้กินนะลูกเด้อวันเกิดน้องเอลิน่ากับน้องเนยน่ะพอน้องเอลิน่ามาบ่คือจังบ่เห็น พ่อน้องเอลิน่าน่ะมาอยู่จ้ะในงานวันเกิดน้องเอลิน่าเนาะแต่ว่า วันเกิดของพี่เนยน่ะเพิ่นบ่ได้มา ที่บ่เห็นเพิ่นน่ะเพราะว่า เพิ่น บ่ให้ถ่ายลงYouTube จ้ะถึงเพิ่นสิให้ถ่ายลงสาวแหล่ก็บ่ถ่ายคือเก่าเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นอาจสิบอกว่าเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายแต่ว่ามื้อหน้าคันเพิ่น บ่อนุญาตเพิ่นก็สามารถเอาไปฟ้องร้องเราได้
กราบสวัสดีจ้าทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่องชีวิตสาวแหล่ในต่างแดนนะคะ มื้อนี้มาย่างออกกำลังกายจ้าพี่น้องแต่ว่ามื้อเป็นตะไน <laughs> ก็เจ้าเบิ่งเดี๋ยวสาวแหล่พักก่อนยกกัน
เพราะว่าอาทิตย์นี้น้องเอลิน่าไปอยู่นำพ่อนะจ้ะพี่น้องเบิ่งถนนพุ่นน่ะ บ่มื่นได้จั่งใด อีกอย่างหนึ่งมารับน้องเนยเนาะเขาไปนอนเรือนหมู่มื้อวานนี้มื้อนี้สาวแหล่ก็เลยมารับลูกก็เลยพากันไปซื้อของ อยู่ อัมฟี่ แล้วก็มาแบกกระเป๋าซอยลูก <laughs> ย่างไปน้องเนย พุ่นน่ะพี่น้อง ถึงเราสิใส่รองเท้าดีแต่ว่ามันก็มื่น ย้ายหม้องย่างกัน นี่ย่างน้ำดอกนี่ เพราะว่าแดดมันส่องออกมาแล้วบัดนี้นี่หิมะมันก็เริ่มละลายแล้วเนาะ หิมะ เริ่มละลายแล้ว มันก็เลย เฮ็ดให้การย่างนี่ลำบาก หม้องนี้ก็สิบ่ค่อยมื่นปานใดจ้าพี่น้องแต่ว่ามันสิลงค้อยเนาะ คันมันลงค้อยจั่งซี้นะ เราต้องระมัดระวังอย่างดีเลยจ้ะแต่ว่าเขาเจ้าก็มี ก้อนหินก้อนน้อยๆโรยอยู่ดอกเนาะ แต่ว่าบางหม้องมันก็มื่นอยู่จ้ะ งานวันเกิดน้องเอลิน่ากับน้องเนยน่ะพ่อน้องเอลิน่ามาบ่คือจั่งบ่เห็น พ่อน้องเอลิน่าน่ะมาอยู่จ้ะในงานวันเกิดน้องเอลิน่าเนาะแต่ว่า วันเกิดของพี่เนยน่ะเพิ่นบ่ได้มา ที่บ่เห็นเพิ่นน่ะเพราะว่า เพิ่น บ่ให้ถ่ายลงYouTube จ้ะถึงเพิ่นสิให้ถ่ายลงสาวแหล่ก็บ่ถ่ายคือเก่าเพราะว่ามื้อนี้เพิ่นอาจสิบอกว่าเพิ่นอนุญาตให้ถ่ายแต่ว่ามื้อหน้าคันเพิ่น บ่อนุญาตเพิ่นก็สามารถเอาไปฟ้องร้องเราได้ สาวแหล่ก็เลยตัดสินใจบ่ถ่ายดีกว่าเนาะ ถ่ายแต่รูปเจ้าของกับ รูปของลูกสาวก็พอ เพราะว่ากฎหมายอยู่นี่ ถึงมื้อนี้เขาอนุญาตแต่ว่ามื้อหน้า เขาเปลี่ยนใจบอกให้เราลบวิดีโอออกคลิปใดที่มีรูปเขาอะ คันเราบ่ลบ เขาก็สามารถ เอาเป็นหลักฐาน ไปฟ้องร้องเราได้ คันเราลบเราก็สิขาดรายได้ไอ้ตรงวิดีโอคลิปที่เราลบไป มันยากมันซ่าโพดก็เลย บ่ถ่ายดีกว่าถึงเขาสิอนุญาตก็ช่างเนาะพี่น้องเดี๋ยวสาวแหล่สิเข้าไปซื้อแนวกินแล้วจ้ะ ฟ้าวไปซื้อแนวกินแล้วก็ฟ้าวเมียเรือน
ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอฝากทุกท่านกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย